สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเพื่อนเพื่อนชาว YouTube ผม อยู่ผม ช่องลูกพี่มีแต่ดันไถซิ่งนะครับ แล้วก็อยู่กับ New Holland TD 105นะครับผม วันนี้มา ดันป่านะครับผมนะครับหลังจากที่วันก่อนมาทำไว้ครั้งนะครับผม แต่ว่าฝนมันตกครับผม พอฝนตกก็เลยหยุดไป หลายวันอยู่ครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้ดันไปแล้วครับผม แล้วก็ ลูกค้า แปลงนี้ลูกค้าสองเจ้าครับผม สองเจ้าเป็นพี่น้องกัน แล้วก็เขา ว่าให้ล้มต้นไม้ต้นนี้ครับผมนี่ครับ ที่รถจอดเทียบอยู่นะครับผม ต้นนี้ความยาวน่าจะประมาณสัก30 เมตรได้ครับผม นะครับ แล้ว ลูกค้าคนหนึ่งว่า ล้มไม่ได้ครับผม แต่ลูกค้าคนหนึ่งว่า ลองดู ว่าจะล้มได้ไหมครับผม นี่ครับ แต่ผมก็ยังไม่มั่นใจครับผมไม่รู้ว่าจะ ล้มได้หรือล้มไม่ได้ครับผม เดี๋ยวมาติดตามกันเลยครับผมมาชมกันเลยครับ เดี๋ยวขุดโคนก่อนครับผม เดี๋ยวตอนขุดโคนนี่เดี๋ยวจะ ถ่ายไว้ระยะใกล้ๆก่อนครับผม พอว่าขุดโคนเสร็จเดี๋ยวจะ เอากล้องออกให้ห่างกว่านี้ครับผม เพื่อจะได้ ดู จะได้เป็นอรรถรสในการชมครับผม แป๊บนึงนะครับผม ขอมัดกล้องก่อนครับผม พอดีกล้องผมมันเป็นรุ่นอัตโนมัติครับผม ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง เฮ็ด ไอ ผมเฮ็ดมองห้องตีนไว้แล้วครับผมมองห้องล้อให้มันให้ ใบมีดขึ้นให้สูงสูงสูงเท่าไหร่ แห้งดีเนาะครับผม ขันว่าล่มต้นไม้สูงสิ แต่ไม้ต้นนี้มัน หากมันเหนียวเลยครับผมหากเหนียวแล้วหากมันแล้วหากมันเลิกครับ คันว่า ส่วนหลายต้นไม้ที่ว่า อยู่ดินแดงนี่มันหลากมันสิเลิกกันนะครับผม นี่ครับ ว่ามันสิ เป็นงานหมู จักสิหมูหรือว่าอีหยังล่ะครับผม มาเบิ่งเอาครับผม ว่าสิล่มได้บ่ครับผม โอ้พี่น้องเอ้ย ล่มยากคักครับผม ขนาดว่าเอา ดินเฮ็ดเป็น คู่แท่หน้าแล้ว ขึ้นง่อยเลยก็ง่อยแล้วครับผม ส่วนที่เอ็นได้ขนาดเอ็นมาซ้ำนั่นเนี่ยก็ยังบ่ล่มฮอดดินนะครับพี่น้อง โอ้สุดยอดครับผม เดี๋ยวที่ บัดนี้เดี๋ยวสิ งัดขึ้นมาให้เบิ้งครับผมบัดนี้ เอาออกยากคักครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ความยาวของเขานะครับผมนะครับ จากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นเลยครับผม เบิ้งเลยครับพี่น้องมันที่บ่ออกยากตรงไหนครับผม หากป้าตัวกับพี่น้องพี่นะ หากบักยาวเลยครับผม โอ้ย ตั้งแต่หากมันตีว่ามันลงมัน รอเงามันลงดินนั่น ห้วย ท่วมหัวยินมือครับผม นี่ครับ นี่ เบิ่งผลงานครับ จักสิออกยากบ่ยากครับผม เบิ่งห้อยมองใบมีดบาดครับผมพี่ครับ อุ้ยสุดยอดครับ อยู่ทางภาคใต้เขาจะเอิ้นไม้หาดครับผม ไม้หาดปลาบ่นี่ ผมบ่แน่ใจอยู่ทางบ้านเฮามีอยู่บุครับผมไอ้ ไม้แบบนี้ คันว่าเป็นไม้อยู่ดินทรายมันสิ ห่างมันสิบ่ลึกขนาดนี้เด้ครับผม พี่ ห้อยขุดดินขึ้นมาง่อยอุ้ยลึก ว่าสิฮอดเทียมเอว สุดยอดครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม ครับ ไม่รู้ว่ารถจะเละไม่รู้ว่า ต้นไม้ล้มยากหรือว่ารถไม่แรงครับผม โอเคผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ